เกือบทุกคนเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่า คนใดคนหนึ่ง ตอนหลังเนี่ยผมรู้ว่า เขาน่าสนใจทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะเขาสามารถ เอาโลกใส่เข้ามาในหน้ากระดาษได้ และตอนหลังเนี่ยผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมถึงเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำได้ เขาเรียนจากต้นตอฮะ ไม่ใช่ชอบเส้นคนใดคนหนึ่ง แล้วลอกเส้น ไม่ฮะเขาเรียนจากต้นตอ วิชา การวาดที่สั่งสมกันมาตั้งแต่สมัยเรเนซองส์เนี่ยนะไอ้ perspective เนี่ย เขาคล่อง เขาเอาโลกทั้งโลกเข้ามาใส่ในกระดาษได้ อย่างแตงแตงเนี่ยเส้นมันไม่สวยเลยแตงแตงก็คงรู้นะ ยังก็เอาไอ้ปากกาลูกลื่นเขียนนะเส้นไม่มีหนักเบาเลยแต่เมื่อมันอยู่ในฉาก เมืองปารีสมันไปได้ฮะมันดูดีอ่ะก็ เราก็ต้องยกย่องเขานะ